สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ครูนัทก็จะมาสอนการสมัครกยศ รายใหม่นะคะ ซึ่ง อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนเข้า Google ตามหน้าที่ครูขึ้นนี้เนาะหลังจากนั้นนักเรียนก็พิมพ์คำว่ากยศ เรียบร้อยใช่ไหมอพอนักเรียนพิมพ์คำว่ากยศเรียบร้อยปุ๊บมันจะขึ้นหน้าแบบนี้มาใช่ไหมคะ พอขึ้นหน้าแบบนี้มาปุ๊บให้นักเรียนกดเข้าไปที่คำว่า e-student loan นะคะ e-student loan ตรงนี้เนาะ กดเข้าไป อ่า พอนักเรียนกดเข้าไปที่คำว่า e-student loan ปุ๊บมันจะมีหน้านี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ ให้นักเรียนกดที่คำว่าลงทะเบียนขอรหัสผ่าน อันนี้สำหรับรายใหม่นะคะ ให้กดคำว่าลงทะเบียนขอรหัสผ่าน พอกดคำว่าลงทะเบียนขอรหัสผ่านปุ๊บเนี่ยมันจะเข้ามาสู่หน้านี้ ให้นักเรียนกรอกเลขประจำตัวประชาชน เวลาที่เราพิมพ์เนี่ยเราไม่ต้อง เราไม่ต้องแบบหนึ่งขีดสองสามนั้นอาจจะเราจะพิมพ์อย่างนี้ค่ะเช่นหนึ่งสองอันนี้ปุ๊บ พิมพ์ใช่ไหมคะ มันจะเป็นอย่างนี้เองค่ะ สมมติเราพิมพ์ไป เขาจะมีขีดขีดให้เราเอง เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องพิมพ์ตัวขีดขีดนะ หลังจากนั้นก็ใส่ชื่อตัวเองให้ถูกต้อง เช่น ไม่ต้องรีบนะคะ นี่อย่างนี้ครูใส่แบบนี้ต้องให้มันให้มันให้มันถูกต้อง เพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นดูให้ถูกต้อง ชื่อนามสกุลของเราถูกต้องไหมหลังจากนั้นลงวันเดือนปีเกิด เช่น ถ้าสมมุติจะลงวันเดือนปีเกิดนะคะ ก็ จะต้อง สมมุติครูเกิดวันที่ สิบสอง เมษายน สองห้าสามหนึ่ง พิมพ์อย่างนี้ค่ะ แล้วก็พอไปอันอื่นปุ๊บมันจะเปลี่ยนให้เราอัตโนมัติแบบนี้ใช่ไหมหลังจากนั้นเราก็กรอกอีเมลของเรา แล้วก็ยืนยันอีเมลของเรา แล้วก็เบอร์มือถือที่เราใช้ปัจจุบัน การให้อีเมลเนี่ยจะต้องเป็นอีเมลที่ถูกต้อง เพราะเขาจะมีการส่งข้อมูลบางอย่างให้เราทางอีเมล เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องทำข้อมูลตรงนี้ให้ถูกต้องเนาะ หลังจากที่นักเรียนกรอกครบทั้งเลขประจำตัวประชาชน ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด อีเมล แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เสร็จแล้วให้นักเรียนกดลงทะเบียน หลังจากที่กดลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ จะมีการส่งอีเมลไปให้นักเรียนเพื่อให้เรายืนยันตัวตน จากนั้นค่อยมาดูขั้นตอนที่สองกันต่อเนาะ อันนี้คือขั้นตอนแรกค่ะ นักเรียนผู้กู้ยืมรายใหม่เข้าไปทำเลยนะ